อยากจะได้เห็นมุมกว้างของ
เอ๊ะ
อ่างเก็บน้ำแม่ช้างข้าว อันนี้คืออะไร
แล้วดี
อ่างอะไร
อ่ะอ่ะ
อ่างเก็บน้ำอย่าง
อยากกินน้ำไม่ทานข้าว
แม่ฉาง
ข้าว
ข้าว ว้าว
มีก็มา
โอ้โหหมีก็มาแล้วอือหือหมีมาที่เดิมกับเขาทุกที่เลยนะคะ
มีไว้ทุกที่
ไปแล้วครับ อือหือ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมดอกไม้สีเหลืองนะครับ
นี่ก็มี นี่ก็มีแม่
โอ้นี่ก็มีมันคนละอย่างกันคนละดอกกัน
แต่มันคนละอย่างดีไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะพาไปชมดอกไม้สีเหลืองนะครับซึ่งดอกนี้จะมีเฉพาะ ฤดูแล้งเท่านั้นเอ่อ
ดอกไม้ลมแรง
เขา
ดอกลมแรง
จะมีเฉพาะฤดูแล้งนะครับช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งดอกจะบานเต็มที่นะครับสีเหลืองสวยงามมากเลยทีเดียว
อย่างตะกี้เอาปะด้วย
ครับ จะเป็นสีเหลืองสวยงามมาก จะมีให้ดูเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็ต้นเดือนมีนาก็ยังยังมีอยู่แต่ว่า คาดว่าประมาณกลางเดือนมีนาเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วว่า <coughs> ดอกมันก็จะลดหล่นไปเหี่ยวไปนะ
มันร้อนมากเลยนะเนี่ย
จะมีเฉพาะฤดูร้อนนะครับ เนี่ยช่วง กลางเดือนกุมภาถึงกลางเดือนมีนาประมาณเนี้ยครับ จะมีให้ดู สวยงามมากเลย เขาเรียกดอกอะไรนะลมแรงใช่ไหม
ดอกลมแรง
ดอกลมแรง
ดอกลมแรงเพราะว่ามันจะมีเฉพาะหน้าแล้งนะครับฤดูแล้งซึ่งช่วงเนี้ย
ฤดูร้อนฤดูแล้ง
อ่าช่วงนี้มันเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วครับ ฝนไม่มีแล้วและอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนมากเลยทีเดียว
แล้งก็บอกเป็นภาษาเหนือแบบว่าฤดู
เนื่องเนื่องจากว่า ช่วงนี้ครับ อากาศความหนาวเย็นเริ่มหมดไปแล้วครับตอนนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนเกือบจะเต็มตัวแล้วนะ กลางคืนก็ยังมีเย็นอยู่บ้างกลางคืนก็ยังมีอากาศหนาวๆอยู่บ้างนะครับแต่กลางวันนี้ร้อนมากเลย
เต็มตัว
นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมอู้ข้างหน้าครับมองเห็นนะครับ เขาปลูกไว้ ข้างทางนะครับด้านขวามือนะนี่ครับเริ่มตั้งแต่นี้ไปเลยนะ โอ้ดูสีนะครับสีสวยมากเลยอ่ะ นะอีกไม่นานนะครับ คาดว่าประมาณกลางเดือนมีนาก็น่าจะหล่นหมดแล้วน่าจะเหี่ยวแห้งหมดแล้ว จะมี
มีนาคเห็นไหม
ก็มีให้ดูในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับไม่นาน
อือฮึอือฮึ
ช่วงฤดูแล้ง
มันไม่มีนิดหน่อย มันจะเริ่มร่วงแล้วเหมือนกันเนาะ
มันเริ่มร่วงแล้วครับเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว
อืม อืม
ถ้าจะให้ดีต้องเดือนกุมภานะเดือนกุมภาเนี่ยกำลังสวยเลย เข้าเดือนมีนาก็เริ่มร่วงแล้วเริ่มไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละ
ยาวสวยจัง
คือสีมันแบบสดใสมากนะมองเห็นแต่ไกลเลยอะสีเหลืองแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยนะดูเลย โอ้โหดู สวยมากเลยอะ ว้าว โอ้โหดู
อือหือดูต้นนี้
สวยมากครับดอกมันใหญ่เหมือนกันนะดอกสีเหลืองใหญ่มากเลย อันนี้อันนี้ต้นคูณเนาะคนละอย่างกัน
ดอก
นี่ครับ
ท่านก็มี
คูณ
ตรงนี้ก็มีนะครับ
ดอกคูณอ๋อใช่หน้าบ้านเราเป็นดอกคูณ
โอ้บรรยากาศ แจ่มมากเลยครับผม เดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีกนะข้างหน้าก็ยังมีอีกนะ
มีอยู่นะแต่
แล้วก็เนี่ยครับทางขวาไอ้ซ้ายมือเนี่ยบนเขาไม่รู้ต้นอะไรนะดอกสีแบบคล้ายๆดอกซากุระเนี่ยนะนู้นนะครับบนดอยเห็นไหม
ขาวๆ
บนดอยนะครับนะ
อือหือ
ซากุระ
เหมือนดอกซากุระเลยนะ
ท่านก็มีแต่อันน่าจะน้อย
ต้นอะไรไม่รู้
อือหือ
ไปดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศทุ่งนาช่วงฤดูแล้งนะครับดู เดือนมีนาวันนี้วันที่หกมีนาคม
หกเจ็ดแปด
หกมีนาคม สองห้าหกห้านะครับ ดูต้นเนี่ยไอ้บางต้นบางต้นก็ไม่เหลือนะใบเหลือเหลือแต่ใบมันเหลือแต่ไอ้ดอกมันเนาะ
เหลือแต่ดอก
เหลือแต่ฝักมันอะ ดอกมันไม่มีแต่บางต้นนะ นี่ครับ
บางต้นก็มีรากนะ
มันเริ่มร่วงหมดแล้วนะแถวนี้
หมดแล้ว มาช้าไปหน่อยครับถ้าจะให้ดีต้องกลางเดือนกุมภาน่าจะกำลังสวยนะ กลางเดือนกุมภาน่าจะกำลังแหลมเลยครับอันนี้มันมัน มันร่วงมันร่วงไปเยอะแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละ
ว้าวดูภูเขา
อันนี้ไร่มันสำปะหลังนะมีไม้มีไร่มันด้วยทุ่งนาครับบรรยากาศทุ่งนา
อ่า
ช่วงหน้าแล้งนะครับดู
มีคนเดินอยู่
เขาก็ทำนาช่วงหน้าแล้งเขาเรียกนาแล้งเนาะ
งานแรงอย่างนั้น
มีแมงกะไซมาข้างหน้าหนึ่งคัน
มาแล้ว
อันนี้เขาปลูกอย่าง
ว้าวแมงกะไซ เขาปลูกอะไรในข้างทางเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
โอ้โค้ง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 หักศอกว้าวมาเจอ คุณเบิ้มด้วย
ไม่ใช่คุณเบิ้ม
เอ้ย
ไม่ใช่คุณเบิ้มอ่ะเบิ้มน้อย
ฮะ
<laughs> พอแล้วเด็ก